ปลากระแยงไง
โอ้ เอาปลากระแยงพี่น้องเอ้ย
ปลากระแยงไง
อ๋อปลากระแยงตัวใหญ่ดีวะพูดน่ะ
ปลากด
อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสายล่าสายแดกอีกคือเก่าครับพี่น้องวันนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาลงน้ำสงครามอีกคือเก่าครับน้ำมันลงนะครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาซิดเบ็ดปลากระแป้งครับปลากระแป้งปลาอีหยังเขาเอิ้นปลากระมังนะครับผมพี่น้อง วันนี้ผมก็ลงเบ็ดแล้วครับผมมาแต่เช้าเติบอยู่ครับพี่น้องบ่ได้เปิดคลิปก็ได้แล้วครับผมแต่ขนาดบ่ได้เปิดคลิปนะครับผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโตปลาก่อนนะครับพี่น้องไป ปลากระแป้งทางบ้านทางสกลนครนะทางอำเภอบ้านม่วงเขาเอิ้นปลากระแป้งแต่ว่าทางไหนอื่นผมบ่รู้นะครับปลากระแป้งปลากระมงนี่นะครับพี่น้องนี่ครับผม ไปพี่น้องครับผมไปลุ้นนำกันครับมันสิหมานบ่ครับผมบรรยากาศน้ำลงครับพี่น้องต้นฟังแล้ว ปกติพุ่นละครับผมปลายไผ่พุ่นครับน้ำมันขึ้นเป็นใต้รีบรีบรีบพุ่นละครับพี่น้อง มาบรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับเบ็ดมาสี่หลัง น้ำอ้ายอีกสี่ นี่ครับผม ไปครับพี่น้องลุ้นนำกันครับผมติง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 นะพี่น้อง มากับอ้ายคือเก่าครับผม ปลากระแป้ง นี่บ่ ตึกตึกบ่ โอ้ยอย่าว่าบ่มีเถอะเว้ยเห็นว่า
ตัวหน่อยตัวหน่อย
เฮ้ย
ตัวบ่ใหญ่
นี่ครับพี่น้องเอามาชมดู นี่ครับปลากระแป้ง ปลากระมังกระแป้งกระมัง เอาอีกแล้วติ มาพี่น้องมา วางก่อน อีกครั้งนึง อันนี้มันเป็นอันนั้นนะพี่น้องนี่ไก่ของข้ามเลยครับนี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง เสียครับปั่นเงี้ยมาท่านพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอาอีกแล้วไปพี่น้องครับผม ว่าไงก่อน นี่พี่น้องเอ้ย ปลากระมัง ปลากระแป้ง บ้านเฮ็ด นี่พี่น้อง เงี้ยห้ำ ไผ่เขียวพี่น้อง ใส่เงี้ยโฟมนะครับผม เสร็จแล้ว พี่น้อง
ไหนตัดต่อ
ครับพี่น้อง รุ่นต่อครับผมพี่น้องเอ้ยผมปั่นเงียเป็นคนปั่นเงียปั่นน้ำกับท่านพี่น้อง
ปลากระแยงไง
โอ้ เอาปลากระแยงพี่น้องเอ้ย
ปลากระแยงไง
อ๋อปลากระแยงตัวใหญ่ดีวะพูดน่ะ
ปลากด
อ๋อ อีกหลังหนึ่งหลังสองอะตึกตักตึกตักนู่นน่ะเวลาถ่ายคลิปผมไม่ได้เอาขากล่องมานำพี่น้องเอ้ย ปลากระแยงไงพี่น้อง
นี่เป็นเนี้ยนี่เนาะ
หลังพุ่นหลังพุ่นหลังขึ้นไปเออหลังนั่นล่ะ
ทำไมล่ะกู
ปลากระแยงไง มันเป็นจอบอยู่กลางสงครามนะครับจอบนี่ พระเจ้า
ชี้ได้
ชี้ด้วยครับผมชี้นั่งผมตัดปั่นเงีย ปั่นบ่น้ำบ่ท่านผมไม่มีเวลาถ่ายนะผมบ่ได้เอาขากล่องมานำพี่น้อง
รถ
รุดดิ ตรงไหนติ้งนิ่งติ้งนิ่งอ่ะ มาพี่น้องต่อปั่นเงียตอนครับผม ครับพี่น้องมันตะว่างยานนี่ผมว่าจะปั่นเงียเอาอีกแล้ว เป็นนาเป็นนาเป็นกินเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับพี่น้อง
อุ้ย โอ้ยรถอยู่ซื่อนี่ไหม
โอ้ฉีไล่ครับ
รถอยู่ซื่อไหมรถอยู่นี่เห็นเอาตัว
โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อันนี้ที่บ่ได้อย่าลงนะ
พี่น้อง ตอนหลังที่มันดังติ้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 งเอาบาดถูกอย่างเดียวครับพี่น้อง เอาบาดถูกอย่างเดียวครับผม บาดบ่ถูกบ่เอาขึ้นมายามใดก็ เปอร์เซ็นต์บ่ถูกหน่อยครับผมติดอันนี้ก็จักสิมีบ่มีดอกนี่ ร้อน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 อยู่นี่มีบ่ เอ้ยใส่งามนี่พี่น้อง ต้องใส่นี่ต้องใส่นี่พูนะ ใหญ่ดีใส่นี่ใหญ่ดีโอ้ ยอดพูนะ ต่อฝ่ามือเด้อรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย หลายตัวครับให้มันงามดีรุ่นนี้ ไป ได้แล้วครับพี่น้องผม เก็บกู้ นี่เวลา5 โมงเช้าครับผม มาประมาณ2 โมงมาแต่เช้าปลากินแต่เช้านะครับสวยมากมันก็บ่กินครับผมเพราะบ่ได้อยู่ฮอดแรงนะ อยู่ได้อยู่จัก2 โลครับผมพี่น้อง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานครับผม พี่น้องมาเบิ่งผลงานครับผลงานผลงานผลงานนี่ ปลากระแปงกระแมมงามพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้สุบ ตัวแม่สวย ปลากินตอนเช้าตอนเที่ยงแรงๆมากมันกับบ่ปานใดนะครับพี่น้อง นี่ยอดปลากระแยงโอ้ หลายเติบเลยครับพี่น้องคุณนะ คุณนะ กระสั่งมันไงคุณนะ
บอกได้ก่อน
แมวงาม มีแต่แม่สวยๆ ไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง นี่เฮากะสิเรียบร้อย เก็บของอุปกรณ์ กลับบ้านแล้วครับผม ได้อยู่จัก 2 โลนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสายล่าสายแดกด้วยครับพี่น้องเด้อ คลิปหาอยู่หากินเนี่ยครับผม นำแม่น้ำสงคราม ตีนบ้านเจ้าของ เดี๋ยวน้ำมาลงมาจักหน่อย พาไล่มองพี่น้อง ปลานาง ปลากด ปลาขาว บอกว่าสุดยอดเลยครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง ได้ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นำเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไปแล้วครับ สวัสดีครับ